รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนี่คือรายการภูมิสมดุลนะครับรายการที่มาพบกับคุณผู้ชมเป็นประจำทุกวันเสาร์อย่างนี้นะครับการสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลจะเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพครับและวันนี้เราอยู่กับท่านศาสตราจารย์ดรพิเชษฐ์วิริยะจิตราครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับดรจากการ
อาจารย์เองเป็นหัวหน้าคณะนักวิจัย
ครับ
ซึ่งหลายคนถามมาว่า บิม บี ไอ เอ็ม
ย่อมาจาก Balancing Immunity การสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ถ้าเป็นภาษาไทย การสร้างภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ครับ
ถ้าคุณผู้ชมที่ได้ติดตามรายการของเราเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราเกริ่นรายการของเราคุยกันถึงว่าภูมิคุ้มกันนะฮะมันคืออะไร
ครับ
มันมีความสำคัญต่อร่างกายอย่างไรถ้าไม่มี
ถ้าถ้าไม่มีเราก็คงจะติดโรคง่าย
อืม
หรือเจ็บป่วยง่าย
อือฮึ
เพราะเราไม่มีเม็ดเลือดขาวที่คอยทำหน้าที่ดูแลสุขภาพให้
ครับ อือฮึไอ้งาดำถั่วเหลืองบัวบกฝรั่งมังคุดแค่เนี้ย
ครับ อือฮึ
มันช่วยทำให้ผู้สูงวัยสามารถเดินเหินได้อย่างคล่องแคล่วได้อย่างไร
ครับ ครับ ถ้าหากเราไปกินแต่ละชนิดแต่ละชนิดก็คงจะไม่ได้นะฮะ
ครับ
เราก็ต้องสกัดเอาแต่เพราะตัวที่มันทำหน้าที่ตรงนั้นออกมา
อืม
แล้วก็มาผสมกันให้มันถูกสัดถูกส่วน
ครับ อืม
ให้เกิดการเสริมประสิทธิภาพกัน
คือมังคุดก็มีส่วนที่ดีแล้วก็ยังมีบางส่วนที่มันไม่ถูกต้อง
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อเมื่อชาติจะต้องทานในปริมาณที่เหมาะสมก็ต้องทานในปริมาณที่เยอะมาก
เยอะเยอะแต่หลายๆอย่างที่เรากินเข้าไปมันอาจจะไม่ช่วยอะไรเลยนะครับในการปรับภูมิคุ้มกันที่เราต้องการ
เออ ครับ
นะครับ เพราะเราก็จะเลือกแต่ไอ้ตัวที่มีประโยชน์ แล้วก็ไปเสริมกับสารที่สกัดจากตัวอื่น
ครับ
นะครับ เพื่อให้ทำหน้าที่ปรับภูมิคุ้มกัน
แต่สูตรนี้จะเป็นสูตรที่สามารถใช้ได้กับกรณีของโรคข้อเสื่อม
ใช่ครับ
และก็กลุ่มโรคที่มีอาการที่มีสาเหตุเดียวกัน
นะ ใช่ครับก็คือลักษณะของการแพ้ภูมิตัวเองนั่นเอง
นะครับ ครับถ้าในโรคข้อเสื่อมของเอ่อสุภาพสตรีครั้งที่แล้วเราคุยไปแล้ว
ครับ
อย่างกรณีของคนที่เป็นนักกีฬาหรือคนที่ประสบอุบัติเหตุใช้ได้ไหมครับ
ครับ ก็มีการอักเสบเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
การที่เราลดสารสามตัวที่มีปัญหานั่นนะลงมา
อือฮึ
ก็จะลดอาการอักเสบได้
ครับ
ครับ
ซึ่งปริมาณในการรับประทานก็จะแตกต่างกันออกไปแล้วแต่กรณี
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับนั่นก็คือวิธีการหนึ่งในการที่จะปรับภูมิคุ้มกันให้อยู่ในระดับที่สมดุลนั่นเอง
ใช่ครับ แล้วก็เป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพ ไม่ต้องไปใช้ยา ไม่ต้องไปใช้ยาฉีด
อืม
ไม่ต้องไปผ่าเข่านะครับ
อือฮึ อือฮึ เราไปฟังประสบการณ์ตรงจากบุคคลเหล่านั้นกันดูครับ
โรคข้อเสื่อมเกิดจากความเสื่อมของกระดูกอ่อน ซึ่งมักจะมีอาการปวดข้อ เคลื่อนไหวข้อได้ลดลง อาจมีเสียงกรอบแกรบที่ข้อ สาเหตุของข้อเสื่อมอาจเป็นผลจากการใช้งานข้อมากเกินไป อาการปวดมักเริ่มปวดตอนเช้า หรือปวด ดมากเวลาใช้งานเจ็บในรายที่มีข้ออักเสบมีเสียงดังในข้อขณะเคลื่อนไหวเหมือนผิวของกระดูกเสียดสีกัน
ต้องขออนุญาตเรียนถามคุณสุภาพรทำงานอะไรครับ
รับราชการครูค่ะ
อ๋อเป็นคุณครูนะครับเอาล่ะนักเรียนยืนตรงนะฮะ
ค่ะ <laughs>
<laughs> สันนิษฐานไหมว่าข้อนิ้วอักเสบเรามาจากการสอน
ค่ะ ไม่น่าจะใช่นะคะ
อืมอ่ะ
ก็อยู่
ครับ
มันเป็นขึ้นเอง
อืม
มือจะแข็ง
ครับ
นะคะ ตอนตอนใกล้สว่างเนี่ย เวลาตื่นนะเราจะกำมือแบมือ มันจะเจ็บ
ตอนตื่นนอนตอนเช้าอ่าฮะ
ใช่ค่ะตอนกลางวันไม่เป็น
อ่าฮะ
นะคะกำก็เจ็บแบก็เจ็บ ก็โดยวิธีการไปแช่น้ำอุ่นประมาณห้านาทีอ่าคุณหมอบอกว่าข้อนิ้วมืออักเสบ
ข้อนิ้วอักเสบ
ใช่ค่ะ
ทำยังไงล่ะฮะคุณหมอบอกไงฮะเขาไอ้ข้อนิ้วเนี่ยแช่น้ำอุ่นแต่ไอ้ข้อเข่า
ข้อเข่าก็เวลาช่วงที่ผ่านมาก็ไปหาหมอ
ครับ
หมอก็ให้ยามาทาน จะเป็นแก้ปวดบ้างคลายกล้ามเนื้อบ้าง
อือฮึ
แล้วก็พอหลังจากที่ทานยาก็ดีขึ้นนะคะ
ครับ
ดีขึ้นก็เป็นเป็นหายหมดยาแล้วก็หาก็ไม่หาย
อืมเออ
เคยคุยกับคุณหมอ คุณหมอผ่าได้ไหม คุณหมอบอกว่าอายุยังน้อยผ่าไม่ได้ ไม่ผ่าให้ เขาบอกว่าให้ใช้ให้เต็มที่ประมาณหกสิบห้าแล้วจะผ่าให้
อ่าฮะ แล้วค่อยมาผ่า
ใช่ค่ะ
ก่อนทานเนี่ยรู้สึกว่าอยากให้ที่ไหนดีขึ้นก่อนนิ้วหรือว่าข้อเข่าครับ
อ๋อ คือหัวเข่าค่ะ
อืม
นิ้วนี่มาทีหลัง
อ๋อนิ้วเพิ่งเป็น
นิ้วเป็นทีหลังใช่ค่ะ คือจุดมุ่งหมาย
อ่าฮะเป็นไงบ้างครับ
ที่เห็นชัดเจนก็คือข้อนิ้วมือ ไม่เจ็บแล้ว
เช้ามาไม่ฝืดไม่ตึง
ใช่ใช่ ไม่ฝืดไม่ตึง อันนี้คือเห็นผลก่อนเลย
อืม ครับ
พอหลังจากนั้นเข้าสัปดาห์ที่สาม ประมาณที่สามก็หัวเข่าเริ่มดีขึ้น
อือฮึ
เดินได้มากขึ้น
อ่า
แล้วก็ขึ้นลงบันไดได้
ไม่เจ็บไม่เสียว
ไม่ต้องสอง สองเท้าแล้วค่ะ เท้าหนึ่งไปอีกเท้าหนึ่งตามไม่ต้องแล้วค่ะ
มีปัญหาเรื่องข้อเข่า
ใช่ค่ะ
อันนี้แน่นอน
ปวดเข่า
ปวดมานานแค่ไหนแล้วปวดยังไง
สิบกว่าปีสิบกว่าปีโขเลยแหละ
ปวดยังไงครับ
ปวดตรงเข่านี่เดินมากจะปวด แล้วก็สะโพกนี่เวลานอนจะปวดจากสะโพกมาถึงข้อเข่านี่
เวลานอนก็ปวด
เวลานอนก็ปวด
ทุกวัน
ทุกวัน
เป็นข้างเดียวหรือสองข้างเป็นข้างเดียว
ข้าง ข้างเดียวข้างฝาข้างเดียวค่ะ
อ่ะที่ที่เจ็บจากสะโพกไปจนถึงหัวเข่าเนี่ยข้างเดียวเคยประสบอุบัติเหตุอะไรไหมครับ
ค่ะ ค่ะข้างเดียว ไม่เคยค่ะ
ไปหาหมอไหมครับ
เคยหาหมอ เขาก็ให้ยา
คุณหมอบอกว่า
หมอโรงพยาบาลก็จะให้ยามากิน ก็ไม่ค่อยกล้ากิน
อืม
กลัวมีผลข้างเคียงกินนาน กลัวกระดูกผุตับไตไส้พุงจะพังหมด
กลัว
ไม่กล้ากิน แล้วฉันออกกำลังกายทุกวัน ทุกวันนี้ก็ออก
ทำอะไรครับออกกำลังกายนะฮะ
เดินเร็วๆ
โอ้ผมนึกว่า ที ยี่สิบห้า
<laughs> เดินเร็วๆ เดินทุกวันก่อนหกโมงเช้า
เดินเร็วแล้ว โอ้
ก็ออกไปเดินครึ่งชั่วโมง เป็นคนชอบออกกำลังกายอยู่แล้ว
ก็ยังต้องทำทั้งทั้งที่เจ็บ
ใช่
มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือสะเก็ดเงิน
กินแล้ว
ครับ
ปรากฏว่า เอ๊ะ ทำไมสะเก็ดเงินเรา หายด้วย บางลงไปเยอะแรกเริ่มที่จะน่ะจะเป็นคล้ายยุงกัดสะเก็ดเงินนะคะ
ครับ อันนี้ก็เป็นมาสิบกว่าปี
อู้อันนี้เป็นตั้งแต่ลูกสาวคนเล็กอายุได้สามเดือนตอนนี้ลูกสาวอายุสี่สิบสาม สี่สิบสามปีเพิ่งจะหาย เพิ่งจะหายดีใจมากๆจ้ะ
แสดงว่าข้อมูลผมพลาดมากเลยนะ สี่สิบกว่าปีแล้วนะฮะที่เป็นแต่ไม่ได้รักษาอะไรเลย
ใช่ ค่ะ มันก็ หาหมอเยอะเหมือนกันที่ไหนว่าดี
ก็หามาโดยตลอดเออ
ก็ไปทั้งนั้น
ซึ่งคุณหมอฟันธงว่าเป็นสะเก็ดเงิน
ใช่
เห็นบอกว่างานวิจัยของอาจารย์เองเนี่ยเฉพาะคนไทยที่รู้จักนะ
ใช่ครับ
สิงคโปร์เองจีนเอง
ครับ ครับ ปัจจุบันนี้ก็เราก็ไปจำหน่ายไปแล้วทั่วโลกครับ
อเมริกาก็เคยมาศึกษา
ใช่ครับ
อิตาลีเองก็เคยนำนำงานวิจัยของอาจารย์เองไปศึกษาต่อเนื่องด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับ
โอ้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าคนไทยเราก็สามารถสร้างเรื่องดีๆให้ได้
ผมอยากจะ เรียนท่านผู้ชมว่า จริงๆมันเป็น เรื่องที่รู้ๆกันในในกลุ่มนักวิทยาศาสตร์ แต่ ยังไม่มีการรวมกลุ่มของคณะนักวิจัย
ครับ
ในในหลากหลายสาขาวิชา แล้วก็เกิดสูตรซึ่งสามารถปรับภูมิคุ้มกันได้หลายๆสูตร
อืม
นะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเราเขาก็เลยไม่ได้สถาปนาออกมาเป็นนวัตกรรม
ครับ
ของเขา
อือฮึ
เราได้มีการทำตรงนั้นได้
ครับ
จากการรวมนักวิชาการเข้ามาหลายๆหลายๆหลายๆสาขา
ครับ
แล้วเราก็มีสูตรหลายๆสูตร
อืม
จากธรรมชาติทรัพยากรธรรมชาติบ้านเรา
ครับ
แล้วเราก็ดูแลสุขภาพได้อย่างครบ เพราะฉะนั้นเราก็เลยประกาศ การสร้างภูมิคุ้มกันที่สมดุลเป็นมิติใหม่ของการดูแลสุขภาพเป็นนวัตกรรมของแอปโก้ครับ
ครับผม